สวัสดีครับผมเฮียทักครับพระรามสองครับวันนี้ผมก็มานำเสนอกับ เพื่อนรู้ใจครับเพื่อนร่วมทางนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์สไตล์อิตาเลียนคลาสสิกครับ เป็นสกูตเตอร์นะครับที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี มาดูว่าหน้าตาและสีสันจะสวยงามขนาดไหน ติดตามไปรับชมกันได้เลยครับ กับ Versilia Classic รุ่น Special ของ Keeway สไตล์อิตาเลียน ตามชมกันครับ นี่เป็นสีขาว metallic นะครับ สีสันสวยงามครับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี keeway versilia ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีครับ เป็นสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ดีไซน์คลาสสิกครับ สไตล์อิตาเลียนดีไซน์ครับ จะเป็นเบาะรุ่น Special นะฮะ หลอดไฟหน้า หลอดไฟหลัง ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัมนะครับ เหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆอย่างเรา การขับขี่คล่องตัวครับ versilia ที่พับเก็บของคนซ้อนนี่ก็มิดชิดครับ กุญแจจะเป็น keyless นะครับ มีสวิตช์ on off นะครับ มีแต่มีเรือนไมล์ดิจิตอลกับกระจกที่สวยงาม นี่นะฮะ ที่พักเท้าครับ ค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็มีกันลื่นถึง หก ชิ้นด้วยกันนะครับ ถือว่าดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีตัวใหญ่ครับกุญแจสไตล์ keyless ก็สนราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ กับ keeway Classic รุ่น Special นะครับ versilia design by อิตาเลียนนะครับ สีสันสวยงามนะฮะ ออกตัวได้ดี เกาะถนนได้ดีครับ กับยางขอบ สิบสอง ดิสเบรกหน้า ดัมเบรกหลัง หนึ่งโช้คกับ สี่ จังหวะนะครับ รับรองว่าอัตราเร่งได้ดังใจแน่นอน ไฟหน้า แอล อี ดี หมดครับ ไฟหรี่ แอล อี ดี นะฮะ สีสันสวยงามนะครับ ฝากได้นะครับ รถคู่ใจ สีสันสวยงามครับ กับ versilia สไตล์อิตาเลียน ไว้เจอกันในคลิปหน้า กับเทยทักษ์พระรามสอง สวัสดีครับ